สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ อยู่กับผมช่องคนเดินป่านะครับ วันนี้นะครับผมจะพาท่านผู้ชมทุกท่านมานอนที่บ้านร้างกลางป่านะครับ รอบที่แล้วนะครับ ผมมากับแดงนะครับ ผมมาหาไม่เจอนะครับ เพราะว่าทางมันมืดนะครับ ผมจำทางไม่ได้เลยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปเลยนะครับ ท่านผู้ชมครับ ตอนนี้นะครับ ผมก็ได้มาเจอบ้านร้างที่ผมตามหาแล้วนะครับ นี่เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะเข้าไปดูข้างในกันนะครับ ว่ามันหลอนจริงไหมนะครับ ตอนนี้นะครับท่านผู้ชมผมก็ได้เดินเข้ามาที่บ้านร้างแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นไปดูข้างบนนะครับ ว่ามันเป็นยังไงนะครับ นี่เลยนะครับ คืนนี้ก็ผมก็จะมานอนที่นี่นะครับ ไม่รู้ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่านะครับ ผมมานอนคืนแรกนะครับ นี่นะครับ ข้างในก็บรรยากาศก็เงียบนะครับ น่ากลัวนะครับ นี่นะครับเดี๋ยวผมจะมาผูกเปตรงนี้เลยนะครับ เสาต้นนี้แล้วก็ ต้นนี้เลยนะครับ ท่านผู้ชมครับ ตอนนี้นะครับ ผมก็ได้ผูกเปเสร็จแล้วครับ เดี๋ยวผมจะมาก่อไฟก่อนนะครับ ท่านผู้ชมครับ ตอนนี้นะครับ ก็เวลา6 โมงเย็นแล้วนะครับ ผมก็ได้ก่อไฟไว้กองหนึ่งนะครับ นี่นะครับ มันเพื่อให้ไล่ยุงได้นะครับ ก่อไฟเนี่ยครับ ไล่สัตว์ป่าไล่ยุงนะครับ เพราะว่าที่นี่ยุงเยอะมากเลยนะครับ ผมก็มานอนคืนแรกนะครับ ผมไม่รู้ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่านะครับ ตอนนี้ผมระแวงไปหมดนะครับ ท่านผู้ชมครับเดี๋ยวผมจะมาเล่าประวัติบ้านหลังนี้ให้ฟังนะครับ เมื่อก่อนนะครับ มีคนมาผูกคอตายที่นี่นะครับ น่าจะเป็นเจ้าของบ้านนะครับผูกคอตายนะครับ เลยทำให้เป็นบ้านร้างน่ากลัวไปเลยนะครับเฮี้ยนมากเลยนะครับ ผมเห็น เพื่อนผมมานะครับ เพื่อนสอนนะครับ มาแล้วเจอนะครับ ได้ยินเสียงคนกระทืบเท้านะครับ ผม เฮ้ย ท่านผู้ชมได้ยินเสียงเหมือนที่ผมได้ยินไหมครับ กลางวันแสกๆเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นไปดูนะครับ ว่าเป็นเสียงอะไรนะครับ อันนี้เพิ่งจะ6 โมงเองนะครับกลางวันแสกๆ ได้ยินไหมครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นไปดูนะครับ ใครครับ นะครับ ผมขึ้นมาผมก็ไม่เห็นใครนะครับ ท่านผู้ชมครับเมื่อกี้นะครับ ผมขึ้นไปดูนะครับ ไม่เจออะไรเลยนะครับ ผมน่าจะคิดไปเองนะครับ หรือว่าหูผมฝาดนะครับ เอาละครับเดี๋ยวผมจะรอมืดเลยนะครับ ถ้ามีอะไรเกิดขึ้นเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูเลยนะครับ ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่านะครับ ในคืนนี้นะครับ ท่านผู้ชมครับ ตอนนี้เป็นเวลา1 ทุ่มแล้วนะครับ ที่นี่ก็อากาศหนาวมากเลยนะครับ ผมมานอนคนเดียวนี้ผมระแวงนะครับ ตอนนี้ผมกลัวมากเลยนะครับ ไม่รู้ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่านะครับ เอาละครับ เดี๋ยวผมจะเข้านอนแล้วนะครับ ผมก็ง่วงนอนแล้วนะครับ ถ้ามีอะไรผิดปกตินะครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายให้ท่านผู้ชมดูนะครับ ท่านผู้ชมครับ ตอนนี้นะครับ เวลา5 ทุ่มแล้วนะครับ ผมนอนไม่หลับเลยนะครับ เฮ้ย ทุกคนได้ยินไหมครับ เหมือนจะมีคนเดินบนบ้านนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นไปดูนะครับ ตอนนี้นะครับไฟผมก็ดับแล้วนะครับ ใครครับ มีคนอยู่ไหมครับ ท่านผู้ชมครับ ผมเดินขึ้นมาผมก็ไม่เห็นนะครับผมได้ยินเสียงเหมือนคนกระทืบเท้านะครับ เหมือนเขาจะไม่พอใจนะครับที่ผมมานอนที่นี่นะครับ ใต้ถุนบ้านก็ไม่มีนะครับ ได้ยินไหมครับ เฮ้ย เดี๋ยวผมจะไปดูข้างหลังนะครับ หลังบ้านก็ไม่มีนะครับ เฮ้ย ท่านผู้ชมได้ยินเสียงไหมครับ โอ้ เฮี้ยนมากนะครับ เฮี้ยนมากๆเลยนะครับ ท่านผู้ชมครับ ตอนนี้นะครับเสียงยังไม่หายเลยนะครับ ท่านผู้ชมได้ยินไหมครับ ผมคิดว่าผมจะไม่นอนต่อแล้วนะครับผมนอนไม่ไหวแล้วนะครับ เฮ้ย เดี๋ยวเปนี้ผมจะมาเอาพรุ่งนี้นะครับ เหมือนเจ้าของบ้านจะโมโหผมนะครับ ได้ยินไหมครับ เฮ้ย ไม่ไหวแล้ว เฮี้ยนมากเลยนะครับผมนอนไม่ไหวแล้วนะครับผมมาคนเดียวเนี่ยครับ คลิปนี้นะครับ ขอปิดเพียงเท่านี้นะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ